อยู่ด้วยกันย้อนนั่นแหละ ผัวกับเมียน่ะมันอยู่ด้วยกันย้อนนั่นแหละโจ้ แล้วลูกก็นอนขวางอีกคนหนึ่ง สี่เลนครบเมื่อไหร่พี่จะย้ายกลับ เอ้าสี่เลนครบใกล้ครบแล้วนี่โจ้ เปิดภาษานะเมื่อไหร่จะย้ายกลับ ตื่นแม่ต้องตื่นไปตี 5งานหาเอ้ยยาน
เราก็ได้
เออ เอาแต่เตา ที่น่ะ เดียวน่ะเตายังเกิดเลยเห็นไหม ไอ้ศูนย์แล้วไอ้ศูนย์แล้ว บ้านเอ็กบอก บ้านเอ็กอยู่นี่บ้านแท้
โอ้ตัวหลัง
โอ้โห เอาเข้าเหรอ เรียนปานเรียนไป ต้นทาง เรียนบาท แล้วทำบอก อ่ะทำอยู่ไหน ขายตลาดไอ้เราเลยนั่นเหรอ
กลางหัวใจ
เช้าหรือเย็น เมียพี่แมวนี่เรียนรุ่นเดียวกันกับน้องสาว พี่เจอพี่ยกมือไหว้
เดี๋ยว
ตุย เมียพี่ตุยเนี่ย เรียนรุ่นเดียวกันกับพี่
อ่ะมาอีกละ เมื่อไหร่พี่โน่กัดแขวไส้จักหน่อย
รุ่นเดียวกันด้วย จะไม่
เห็นไหม
ได้แค่นี้พี่ ได้แล้วได้ประมาณนี้แหละ ได้อยู่
ได้หรอกเดี๋ยวดูจอใหญ่มันก็เห็น
ครับ
อู้เจ็บขา
เขาให้เปลี่ยนตัวได้กี่คนเนี่ยพี่
ไม่จำกัดตามเด็ก
อ๋อไม่จำกัดแต่ว่าเปลี่ยนให้เปลี่ยนตามเรทใช่ไหม
ใช่ มีแต่เลท พี่ลงมา
อืม
พี่เปลี่ยนแล้วออกเลย
โอ้ พี่จิมกินลูกช้าเนาะ สีแดงนี่ทีมไหน
นะ
สีแดงรัฐวิสาหกิจ หรือว่าใคร
รัฐวิสาหกิจ
อันนั้น อบจเหรอ
อบจ
อ๋ออู้แถวสองอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห บอลเราได้ครองบอล
แผนกล้องไปไหน
โอ้สองครั้งละ โอ้นิดเดียวเอง
เนี่ยยังไงท่านว่าจะเสียปีนี้
ดูข้างบนเห็นหมดแล้วเนี่ย
เห็นเลยว่าเขาเล่นยังไง
คุณอยากจะไม่
รอดู commentator ในกล้องเลย เยอะมาก
กระจาย
พี่ตุ๊กแกสมาธิแกเสียแกก็เลยไปเลย แกเลยหลุดไปเลย น่าเก็บบอลไม่ได้พี่บอกมันเขียนเก็บบอลไม่ได้เลย
พี่วินัยจะไม่เกษียณ
บางที่ตอนครึ่งแรกนะมีโอกาสตั้งเยอะเลยแต่เก็บบอลไม่ได้เฉย
จะเจ็บขาวิ่งไม่ได้
ผมเลยไปดูให้หมด
ฝืนไปเจ็บที่ไหน บอกอาจารย์เปลี่ยนแล้ว บอกไม่ถึง
แต่พี่วินัยยังไม่เกษียณ แน่ เราก็ไปคุยแต่รีสอร์ทนั่นแหละเราก็รีสอร์ทอย่างเดียวดูแล ยาไฟตกไปดับพอแล้ว แกจะไม่เข้ามา เป็นคนไหนมันคนไม่แต่ไม่ใช่
เอาไปแชมเปี้ยนลีกไหมพี่
แกจะอยู่จนเกษียณหรือว่าพี่ว่านะ
ก็แพ้ กองบิน
เอาละ
แพ้กองบินมาสอง
แล้วปู่ล่ะที่ยัง
โอ้ยหมูเลย
แล้วปีนี้ได้สำนักงานใหม่ด้วย
โอ้ยครึ่งหลังมามีแต่เขาเก็บบอลได้
เออ
ครึ่งหลังมามีแต่เขาเก็บบอลได้เลยเราเก็บบอลไม่ได้เลย
แขนตามบอลเนี่ยนี่
มองขึ้นเลย ถือขึ้นแล้วพี่เน็ต
จังหวัด ไปนะ
โอ้สอง
เฮ้ยอะ ยังไงอ่ะ เฮ้ย
ก็ย้ายมา
ใส่พี่โน่
ย้ายยาก มันเป็นบรรจุเลยไหมหรือว่าอยู่
อาชิต
เฮ้ยอะ
เอ้ย
เฮ้ยอะ
เอ้ยได้ยิงเยอะได้ยิงเยอะ
เฮ้ยเหมือนเขายิงครึ่งแรกเลยอ่ะ
มันก็ยิงครึ่งแรกเลย ครึ่งแรกพี่โน่ไม่ติดเด้ได้เขาลูกนั้น นิดเดียวเอง
ก็ยิงสวย
โอ้ยิงงามยิงงาม
ซ้ายยังอยู่
ต้นกลาง
เปิดบอลเปิดดีครับเบอร์8แกเล่นอยู่ทีมสุภมิตรด้วยไม่ใช่พี่เบอร์8เออที่มาเตะกับเรารอบนั้นนะเตะอยู่นี่แหละ
เอาเดี๋ยววันจะเกษียณ
ที่ว่าให้เราไปมาซ้อมให้เขานะ
กลับบ้าน
ตู่เขาเปลี่ยนบอลเอ้า
กิน
โอ้ยเสียวเลยเว้ย โอ้มีแต่เขาคว้างบอลในเครื่องหลังมา
เราเข้าคนหนึ่งไม่เข้าเอ้า
ฟาวอยู่ปะ เบอร์6ถือว่ะ <laughs> ถือวิทุเมียนโอ เล่นนอกเกมสิแกเนาะวิทุก็เดือดเร็วอยู่
พี่นิงเลย
พี่นี่มีไซส์เต็มๆ
พี่นิงจะสองเหลืองเลยพี่นิงเลย
หลายครั้ง
กรรมการใจดี
เหลืองแรกโดนเตะนั่นไม่ใช่ปะเหลืองที่สองดึงว่ะ
กรรมการใจดีแล้วนะไม่งั้นโดนสองเหลืองแล้วนะ
โอ้แกเปิดบอลดีเลยเบอร์8นะ เนาะ เปิดบอลดี โอ้สามคนนี่คือมาเชียร์อบตใช่ไหมนี่อบจใช่ไหมนี่ ว้ายให้แม่ โอ้บอลขึ้นหลังให้พี่จีน
เย่
บาย
โถ่ ยอดจริงเลยนี่ ตามบอลตามบอล ตามแล้ว
ทันเอกทัน
เฮ้ย
แล้วมันก็ถึงไปเลี้ยง ก็แค้นตัดทั้งสัน พี่แฟงเล่นสบายเลยแฟง
มีตัวอันตรายดิ
มีตัวอันตราย เอ้า พี่โนถึงว้าย
นี่จะเคลียร์บอลเยอะไปหน่อยก็น่าจะเก็บเล่นบ้าง
โอ้โห
บางจังหวะน่าจะเก็บเล่น
ไอ้ฟาวเลยนี่
เฮ้ย
เกือบเขา
ใครอ่ะ นูวะ
โนเจ็บ
นี่
ไม่ไหวละไม่ไหวละ พี่โลแล้วจังหวะนี้ต้องพี่โลแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่เรียนไม่ได้ใช่ไหมครับ โอ้ครึ่งหลังมาเราไม่ได้เลยครึ่งแรกเราสูสีเลย
ไอ้ยะ ไปดิไปดิ เอาแย่งกันดิ
ไปไปเนี่ยไป
ไอ้ยะ หน้าเราไม่ขึ้นไปหมดแหละ ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้โห
เอ้ยอ่ะ
ตุกดิมง เฉียบเลย
ไม่มีใครข้างหน้าเลยเมื่อกี้ มีพี่ปูดิ
เอ้ยพี่ตุกกับพี่แฟงบ่ เจ็บแล้ว อ๋อพี่นู เจาะแต่ฟังพี่นูอย่างเดียวเลยตอนนี้
เฮ้ยพี่หนูซ้อน
เพราะฝั่งนั้นเขาจะวางบอลแม่นไง โอ้ตัวหลัง
เฮ้ยอ่ะ ดี
โอ้ยนิดเดียว
ออก เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย พี่นูเนี่ยคือเปลี่ยนไม่ได้เนาะไม่มีเหรียญเนาะ
ไม่มี
วางหาพี่นูอย่างเนี้ย เขารู้เหรอเด้ว่าพี่นูไม่นูเหนื่อยเด้นั่นโอ้ฟ้าวลูกนี่
เฮ้ยอ่ะ
ใบเหลือง ที่โดนแดง
ไม่ผ่านจุดไหนเลยพี่นูน
5 นาทีสุดท้าย ก็ตีเท่าไหร่นี่40หรือ35
35
อ๋อ
มันมีเวลานี้14ทิวจับตอน นั้นป่ะ
ฮะ
ทิวจับตอนเคลียร์เลยใช่ไหม
ตอนเป่าเลย ใช่แล้วอันแรกมันไม่ได้ปรับจับตอนเกียร์จับตอนเดิน
ตั้งแต่ลงสนามเลย
ลูกนี้มันชัดเจน โอ้โหตัว กินแกยากเยอะ โอ้ยผ่านแกยากอยู่พี่แฟรงค์เล่นบอลสูงกับแกยากอยู่เนาะ
เราก็หน้าเรามันไม่มีตัวทำประตู
ไม่มีตัวเก็บบอลไม่มีตัวทำครับใช่ใช่
ช้าเหมือนกัน
เก็บบอลไม่ได้ทำไม่ได้ด้วยด้านหน้า เซนเตอร์เขาขึ้นสูงเลยเซนเตอร์เราทีนี้ แกแทบจะไม่ได้วิ่ง คือแฟง
เก็บบอลไม่ได้
เอาให้
ตกเยตกเออ เฮ้ย
นิดเดียว โอ้ตรงกลางประตูเลยปะเนี่ย